สวัสดีค่ะ มาเก็บเกาลัดนะคะ เดินมาก็มาเจอเห็ดแตรดำ เห็ดแตรดำนะคะ เนี่ย อันนี้เห็ด เห็ดสาหร่าย เหมือนสาหร่ายเลย สวยมาก แล้วก็เห็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย สวยมากๆ แล้วก็เป็นแบบ ธารน้ำนะคะ
E come è contenta, guarda.
อืม
Levali benino.
Sì.
Ce l'hai coltello?
No.
Come mai?
Non c'è bisogno, solo
Mm.
tirare e poi เกาลัด
Quello guarda che strano, è verde.
อืม เห็ด แต่ไม่เก็บนะคะ ดูเห็ด ดูเห็ดที่เห็ด เห็ด เห็ด เก็บแต่เกาลัด ก็ดี
Ne ha scavato anche noi, vero?
อืม ฤดูใบไม้ร่วง บรรยากาศในป่านี่คือดีงามมากๆนะคะ สีสันจะหลากหลายเนาะ สวยงามมาก
Anche l'acqua.
ๆ อืม
Visto io qui sono coperto? Eh?
Davvero?
เห็ดอะไรอ่ะ หน้าตา ประหลาดแท้ มอสเขียวๆขึ้นอยู่บนโคนต้นไม้เป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะคะ ธรรมชาติสร้างมาเนาะ ทากน้อยเดินบนพรมเขียว <laughs> สบายเลย มอสสีเขียวๆมีดอกสีแดงๆขึ้นมาแซมตัดกันสวยมากๆ อากาศบริสุทธิ์มากๆนะคะในป่าเนาะ อากาศก็แบบว่าคือมันจะมีความชื้นแหละ แต่ว่ามันไม่ร้อนไม่หนาวอะค่ะ คือมันกำลังดีอะค่ะอากาศ อันนี้คือเกาลัดที่เก็บได้นะคะ แล้วก็เห็ดแตรดำนะคะ Uno, due. อันนี้คือเห็ดแตรดำที่เก็บได้มาทั้งหมดในวันนี้นะคะ <laughs> ก็ไม่เยอะมาก แต่ก็ไม่น้อยนะคะ เดี๋ยวจะเอามาล้างทำความสะอาดนะคะ จะทำเมนูอะไรรอดูตอนต่อไปนะคะ